สนิทัสสะนะสัปปฏิฆา ธัมมา อะนิทัสสะนะสัปปฏิฆา ธัมมา อะนิทัสสะนาปฏิฆา ธัมมา ธรรมที่เห็นได้และกระทบได้ก็มีธรรมที่เห็นไม่ได้แต่กระทบได้ก็มี ธรรมทั้งที่เห็นไม่ได้และกระทบไม่ได้ก็มี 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 สนิทัสสะนะสัปปฏิฆา ธัมมา อะนิทัสสะนะสัปปฏิฆา ธัมมา อะนิทัสสะนาปฏิฆา ธัมมา ธรรมที่เห็นได้และกระทบได้ก็มีธรรมที่เห็นไม่ได้แต่